ใจหายแวบหมด <laughs> โอเคครับ วันนี้เนี่ยมีเนี่ยครับ มีระบบการเปลี่ยนโลเปลี่ยนรถนะครับ นะ เฮ้ย ดาวน์โหลดอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี่ผมเจอประมาณสาม สองรอบนะ นี่รอบที่สามนะ ของวัน เออ ผมว่ามัน มันไม่ใช่แล้วนะ คือผมก็โดนตบมาเยอะนะ <laughs> จะบอกว่าเรารอบนี้เป็นรอบแก้มืออะ <laughs> นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะ แรงโนว่าก็มีอะไรดีๆอย่างนี้นะฮะ แหม เปิดมาปุ๊บคือตกใจเลยฮะ ตกใจแวบเลยแหละ นะ โนว่าเราต้องติดท็อปสามเท่านั้น แต่ถ้าไม่ติดก็แรงอาจจะลดไปนะครับ รอบนี้เจอกับ อ้าว มึงหลอกกูนี่หว่า <laughs> มึงหลอกกูนะอี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันชายลึกลับตรงไหนวะถามจริงดิ เออ มันไม่ใช่ เฮ้ย ออกคลิปนะเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ออกคลิป โอ้ ตายตาย แม่ชายลึกลับป้าบอ <laughs> ไปฮะ เริ่มเกมฮะ อื้อหือ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเครื่องที่ผมอัดเนี่ย ถ้าปิดลำโพงก็อาจจะเสียงเบา โอ้โห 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 ไปไหนจ้า ไปไหนจ้าพี่ชาย <laughs> เฮ้ย รอกูด้วย เกาะกลุ่มกันไว้ เกาะกลุ่มกันไว้หัวใจหนักหนา เอาแหละ ช็อตนี้แหละ โอ้โห เอ้ย ติด เฮ้ย โคตรหมั่นไส้ว่ะ เราต้องรีบตีแล้ว เพราะอย่างน้อยอาจจะไม่ทัน เออ ไม่ทันหรอกไอ้หนู พี่ยังมีดีตรงที่ว่า อย่างน้อยก็ต้องเข้าเส้นชัย <laughs> โอ้โห Racing God Custom ล้มเหลว เออ มันล้มเหลวอยู่แล้วแหละ แต่มึงมาทำไมอะ <laughs>